มาดูลีลาการเชียร์มวยของ แดงผือใหญ่กับ สอสิงห์สยามครับ ลีลาการเชียร์ถือว่าไม่ธรรมดาครับลีลาการเชียร์ถือว่าไม่ธรรมดาครับ นี่คู่นี้ยกสุดท้ายครับยอดสุริยันปอสิงห์ดำเจอกับทางด้านของ มังกรทองช่างนุ่นศรีสะเกษครับที่เวทีมวยเทศบาล จานแสนชัยครับ แดงนี่ยอดสุริยันครับน้ำเงินมังกรทองครับ นี่ยกสุดท้ายครับ จบแล้วครับเดี๋ยวดูว่าใครจะได้รับการชูมือครับแต่ว่า กองเชียร์นี่เชียร์ได้เร้าใจจริงๆครับ ขอบคุณเจ้าของคลิปครับปุ๋ยดีบีคุณภาพปุ๋ยตานกปากห่างร่วมสนับสนุน คลิปนี้ครับแล้วก็ชูมือไปที่ยอดสุริยันปอสิงห์ดำครับ